สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาฟุตบอลพื้นที่ของคนรักเกมลูกหนัง ที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับนักเตะดาวรุ่ง และเบื้องลึกของฟุตบอลยุคใหม่ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบแปด ปี ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการยุโรป ชื่อของเขาคือ Geovany Quenda หรือที่แฟนบอลเรียกสั้นๆว่า Geovany Quenda ปีกขวาเท้าซ้ายสายสปีด จากทีมสปอร์ติ้งแห่งโปรตุเกส เขาคือหนึ่งในนักเตะที่เติบโตขึ้นมาจากระบบเยาวชนของสโมสร ที่สร้างดาวดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโด และลุยส์ ฟิโก และตอนนี้เขากำลังถูกยกให้เป็น The Next Big Thing ของวงการฟุตบอลโปรตุเกส ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักตัวตนของเควนดาให้ลึกกว่าที่เคย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในกินีบิสเซาจนถึงวันที่ได้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดให้สปอร์ติ้ง พร้อมทั้งวิเคราะห์สไตล์การเล่น จุดเด่นจุดอ่อน และทำไมเชลซีถึงพร้อมจ่ายมหาศาลเพื่อคว้าตัวเขาในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ และถ้าคุณคือแฟนฟุตบอลสายจับตาดาวรุ่ง คลิปนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปวิเคราะห์เชิงลึก จากช่องราชาฟุตบอลของเรานะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำความรู้จักกับ Geovany Quenda กันเลยค่ะ เจ้าหนู Geovany Quenda เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันเจ็ด ที่เมืองบิสเซา ในประเทศกินีบิสเซา ประเทศเล็กๆ ในแอฟริกาตะวันตก ที่เต็มไปด้วยความฝันของเด็กน้อยมากมาย และสำหรับเควนดา ความฝันนั้นคือ ฟุตบอล ตั้งแต่ยังจำความได้ค่ะ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเพียง เก้า ขวบ ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศโปรตุเกส พร้อมครอบครัวซึ่งการย้ายครั้งนั้น กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาอย่างแท้จริง ในปี สองพันสิบหก จิโอวานนี่เริ่มต้นเส้นทางอย่างจริงจังกับสโมสรท้องถิ่นชื่อดาเมเอนส์เพียงหนึ่งฤดูกาลเท่านั้น พรสวรรค์ของเขาก็ไปสะดุดตาแมวมองจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างเบนฟิกา และในปี สองพันสิบเจ็ด เด็กชายวัย สิบ ขวบ ก็ได้เข้าไปฝึกซ้อมในศูนย์ฝึกชื่อดังเบนฟิกาแคมปัสที่เซกซาวแต่โชคชะตาก็มีทางของมันค่ะ หลังอยู่ได้เพียง สอง ปี เคนด้าตัดสินใจอำลาเบนฟิก้า เพราะไม่ได้รับการดูแลตามที่สัญญาไว้ และในปี สองพันสิบเก้า เขาย้ายเข้าสู่ทีมคู่ปรับร่วมเมือง สปอร์ติ้ง ที่นั่นเองเขาได้เจอสิ่งที่เรียกว่าบ้านของความฝัน ในสปอร์ติ้งเคนด้าถูกหล่อหลอมผ่านระบอบออกคาเดมีชื่อดัง คริสเตียโน โรนัลโด อะคาเดมี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างนักเตะสายเทคนิค และมีวินัยสูง เขาเริ่มต้นกับทีม ยู สิบห้า และ ยู สิบเจ็ด พร้อมคว้าแชมป์ระดับเยาวชน โดยทำได้กว่า ยี่สิบ ประตูในหนึ่งฤดูกาล และนั่นคือช่วงเวลาที่ชื่อของ Geovany Quenda เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลโปรตุเกส ไม่ใช่แค่เพราะความเร็วหรือทักษะการเลี้ยงบอลเท่านั้น แต่เพราะเขามีความมุ่งมั่น และความนิ่งเกินวัยที่โค้ชหลายคนยกย่อง เส้นทางจากเด็กชายตัวเล็กๆ ในบิสซาวสู่การเป็นดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงในลิสต์ Top Talents Born in สองพันเจ็ด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ และจากนี้คือช่วงเวลาที่เขาจะก้าวจากทีมเยาวชน ไปสู่เวทีระดับอาชีพอย่างเต็มตัว หลังจากสร้างชื่อในระดับเยาวชนของ Sporting ได้สำเร็จเส้นทางของ Geovany Quenda ก็กำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ ฤดูกาล สองพัน สองสาม สองศูนย์สองสี่ คือจุดเริ่มต้นของความฝันที่กลายเป็นจริง ตอนนั้นเขามีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น แต่ถูกดึงขึ้นมาซ้อมกับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม และได้มีโอกาสลงเล่นในลีกลีกาเรเวลาคาวกับนักเตะที่อายุมากกว่าเขาหลายปี และในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามให้กับทีมสำรอง Sporting B ในเกมพบอาโมรา ขณะมีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น จากวันนั้นเป็นต้นมาชื่อ Quenda เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากแฟนบอลและสื่อในโปรตุเกส เพราะเขาไม่ได้มีดีแค่เทคนิคหรือความเร็ว แต่มีสิ่งที่โค้ช Ruben Amorim เรียกว่า Football Intelligence ความเข้าใจเกมที่ลึกซึ้งเกินวัยค่ะ ฤดูกาลถัดมา สองศูนย์สองสี่-สองศูนย์สองห้า คือ จุดเปลี่ยนที่แท้จริง Quenda ได้รับการเลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งอย่างเต็มตัว และในช่วงปรีซีซัน เขาทำผลงานได้น่าทึ่ง จนอโมริมต้องปรับบทบาทให้เขาเล่นเป็น right wing back ทั้งที่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาคือปีกขวา และแล้ววันที่ สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ คือวันที่ไม่มีวันลืมของเด็กหนุ่มคนนี้ ในเกมซูเปอร์ตากาคันดิโดเดโอลิเวรากับปอร์โต Geovany Quenda กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ทำประตูได้ อายุเพียง สิบเจ็ด ปี เก้าสิบห้า วันประตูนั้น ถึงแม้ทีมจะแพ้ สี่สาม แต่แฟนบอลทั่วโปรตุเกสต่างลุกขึ้น ยืนปรบมือให้ค่ะ จากนั้นเขาก็ได้รับโอกาสต่อเนื่อง เปิดตัวในไพรเมราลีกาในเกมชนะริโออาเว สามหนึ่ง และเพียงไม่กี่เดือนต่อมา เขาก็ทำลายสถิติของตำนานอย่างคริสเตียโน โรนัลโด เมื่อยิงประตูแรกในลีก ได้ตอนอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ห้า เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่ายุคใหม่ของสปอร์ติ้งกำลังถือกำเนิดขึ้นแล้วค่ะ ต่อมาในเดือนกันยา Quenda ต่อสัญญากับสโมสร จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมค่าฉีกสัญญาที่พุ่งขึ้นจาก สี่สิบห้า ล้านยูโร เป็น หนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าสปอร์ติ้งเชื่อมั่นในอนาคตของเขามากแค่ไหน ฤดูกาลนั้น เขาลงเล่นรวมกว่า สี่สิบ นัด ทั้งในลีกและทั่วยุโรป ช่วยให้ทีมคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งเปรเมราลีกาและทากาเดปอร์ตุเกลและที่สำคัญเขาได้รับรางวัลเปรเมราลีกา Young Player of the Season สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า จากเด็กชายตัวเล็กในบิสเซา วันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่สุด ที่ยึดตัวจริงในทีมระดับแชมป์ของโปรตุเกสได้สำเร็จ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ของ Geovany Quenda เมื่อพูดถึงชื่อของ Geovany Quenda สิ่งแรกที่ทุกคนพูดตรงกันคือ เขาไม่เหมือนเด็กอายุ สิบแปด ปีทั่วไปค่ะ เพราะสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเขาไม่ใช่เพียงความเร็วหรือทักษะการเลี้ยงบอล แต่มันคือความเข้าใจเกมที่ลึกซึ้ง และสัญชาตญาณในจังหวะฟุตบอลที่เหนือชั้นเกินวัย เริ่มจากความเร็ว Quenda เป็นนักเตะเท้าซ้ายที่มักยืนเล่นฝั่งขวา และนั่นคือจุดได้เปรียบสำคัญ เขามีสปีดต้นจัดจ้านเปลี่ยนทิศทางได้เร็ว และเร่งสปีดระยะสั้นได้อย่างน่าทึ่ง ในเกม อี เอ Sport เอฟ ซี ยี่สิบหก เขามีค่า Acceleration แปดสิบเจ็ด และ Sprint Speed แปดสิบสาม เรียกได้ว่าแทบจะหลุดแนวรับได้ทุกครั้ง ที่มีพื้นที่ให้วิ่ง ทักษะการเลี้ยงบอล Quenda เป็นนักเตะที่เล่นแบบวิงเกอร์สายเทคนิคตัวจริง เขามีความสามารถในการเลี้ยงบอลในพื้นที่แคบ การแตะหลอก และการพลิกบอลในจังหวะเดียว ทำให้เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมหลายครั้ง ที่เขาใช้จังหวะ cut inside จากริมเส้นเข้ามากลางสนาม แล้วจบด้วยการ ยิง หรือจ่ายบอลทะลุช่อง ความฉลาดในการเล่น หนึ่งในเหตุผลที่โค้ช Ruben Amorim ไว้วางใจให้เขาลงสนามตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ก็คือ เด็กคนนี้เข้าใจระบบ สาม สี่ สาม ของสปอร์ติ้งอย่างลึกซึ้ง เขารู้จังหวะการยืนตำแหน่ง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรดันสูงเพื่อสร้างพื้นที่ และเมื่อไหร่ควรถอยลงมาช่วยเกมรับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากดาวรุ่งทั่วไป ความยืดหยุ่น แม้จะเป็น right winger โดยธรรมชาติ แต่เควนด้าสามารถเล่นได้ทั้ง wing back right midfield หรือแม้แต่ left winger เมื่อโค้ชปรับระบบความสามารถนี้ทำให้เขากลายเป็นอาวุธลับที่สปอร์ติ้งใช้ได้หลากหลายสถานการณ์จุดเด่นอื่น ๆ ที่โดดเด่นในสถิติ เขามีค่า successful dribbles สูงสุดอันดับต้น ๆ ของทีม ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า มีเปอร์เซ็นต์ progressive runs ต่อเกมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้าง shot creating actions ได้มากที่สุดในทีม หรือพูดง่าย ๆ คือ ทุกครั้งที่บอลมาถึงเท้าของเขา เกมรุกของสปอร์ติ้งจะมีชีวิตทันทีค่ะ ภาพรวมของเขาในตอนนี้ Geovany Quenda คือปีกขวาเท้าซ้ายที่มีทั้งความเร็วเทคนิคและการตัดสินใจอันชาญฉลาด เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่เล่นตามคำสั่ง แต่คือผู้เล่นที่เข้าใจเกม และสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญ เขาเพิ่งอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น แต่แน่นอนค่ะ ในทุกความสมบูรณ์แบบ ยังมีบางสิ่งที่ต้องพัฒนา ใน part ต่อไป เราจะพาไปดูจุดอ่อนของเขา สถิติในสนามจริง และสิ่งที่เขาต้องปรับเพื่อก้าวไปอีกระดับ ถ้าใน part ก่อน เราได้เห็นภาพรวมของสไตล์การเล่นของ Geovany Quenda กันไปแล้ว ใน part นี้เราจะพาไปดูตัวเลขจริง ที่ยืนยันว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งที่เล่นเก่ง แต่กำลังเติบโตสู่การเป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าของยุโรปค่ะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า เป็นฤดูกาลเต็มฤดูกาลแรกของเขากับทีมชุดใหญ่ของ Sporting Quenda ลงสนาม สามสิบสี่ นัดในลีก รวมทุกรายการกว่า สี่สิบสี่ เกม ยิงได้ สาม ประตู และทำ ห้า แอสซิสต์ ตัวเลขที่ดูเหมือนธรรมดา แต่เมื่อพิจารณาจากอายุเพียง สิบเจ็ด ปี มันคือสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ Minutes played เขาลงสนามรวมกว่า สอง สองร้อยหกสิบ นาทีในฤดูกาลนั้น หมายความว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในยุโรป ที่ได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องมากที่สุดในทีมระดับแชมป์ลีก Key Offensive Stats Dribbles Completed per เก้าสิบ ต่อ สอง ศูนย์จุดแปด ครั้ง ต่อเกม Successful Take Ons มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของจังหวะทั้งหมด Progressive Runs เฉลี่ย สามจุดห้า ครั้งต่อเกม Chance Creation มีส่วนร่วมกับการสร้างโอกาสยิงมากกว่า สี่สิบ ครั้งตลอดฤดูกาล Defensive Contribution แม้จะเล่นในบทบาท Wingback เขายังมีค่าเฉลี่ย Tackles บวก Interceptions ประมาณ สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกม เท่ และมีการไล่กดคู่แข่ง Pressures per เก้าสิบ สูง เป็นอันดับ สาม ของที Expected Metrics Last G X G Expected Goals ของเขาในลีกอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ จี เอ็กซ์ เอ Expected Assist ราว สี่จุดสอง ตัวเลขนี้บอกว่า Quenda มีส่วนสำคัญในการสร้างจังหวะอันตราย แม้บางจังหวะจะยังไม่จบด้วยประตู แต่รูปแบบการเล่นของเขาชัดเจน เขาคือคนที่เปิดเกมให้ทีมได้เสมอ มูลค่าทางตลาด จากข้อมูลของ Transfermarkt ล่าสุด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มูลค่าของ Geovany Quenda พุ่งขึ้นแตะระดับ สิบเจ็ด ล้านยูโร และคาดว่าจะทะลุ สามสิบ ล้านยูโร หากเขายังรักษาฟอร์มได้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า รางวัลส่วนตัวเขาคว้ารางวัล Primeira Liga Young Player of the Season สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า หลังช่วยให้สปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีก และแชมป์ถ้วยทากาเดปอร์ตุกาลถือเป็นการยืนยันว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งภายในทีม แต่คือหนึ่งในอนาคตของฟุตบอลโปรตุเกสที่แท้จริงค่ะ สรุปภาพรวมจากตัวเลขทั้งหมด Geovany Quenda คือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้ทันที เมื่ออยู่ในสนาม เขาไม่ใช่แนวรุกที่เน้นการยิงเพียงอย่างเดียว แต่คือตัวเร่งจังหวะเกมรุกที่สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกในพริบตาเดียว และนั่นคือเหตุผลที่สโมสรใหญ่ในยุโรป โดยเฉพาะเชลซี พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อตามล่าลายเซ็นของเขา หลังจากฤดูกาลที่น่าทึ่งกับสปอร์ติ้ง ข่าวคราวเกี่ยวกับ Geovany Quenda ก็เริ่มกระจายไปทั่วทั้งยุโรปค่ะ ในเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า สโมสรเชลซี จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงล่วงหน้ากับสปอร์ติ้งเพื่อคว้าตัว Geovany Quenda มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ค่าตัวของดีลนี้คาดว่าอยู่ที่ราว สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง ล้านยูโร พร้อมสัญญาระยะยาวถึง ห้า ปีเต็ม และนั่นทำให้ Quenda กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโปรตุเกสทันทีค่ะ ทำไมเชลซีถึงเลือก Quenda หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมทีมใหญ่อย่างเชลซีถึงกล้าทุ่มกับนักเตะอายุเพียง สิบแปด ปี คำตอบก็คือแผนการระยะยาวของสโมสรค่ะ ภายใต้ยุคใหม่ของโค้ชที่เน้นการสร้างทีมจากดาวรุ่งเชลซี ต้องการนักเตะที่มีความยืดหยุ่นสูง และสามารถพัฒนาเป็นผู้เล่นหลายบทบาทได้ ซึ่ง Quenda คือภาพที่สมบูรณ์แบบของแนวคิดนั้น เขาเล่นได้ทั้งปีกวิงแบ็กและมิดฟิลด์ริมเส้น และยังเข้าใจเกมในเชิงแท็กติกได้ดีเกินวัย สิ่งที่สื่ออังกฤษพูดถึงดีลนี้สื่อชื่อดังอย่าง The Guardian เรียกดีลนี้ว่า one of the smartest youth transfers of the decade หรือหนึ่งในการซื้อตัวดาวรุ่งที่ฉลาดที่สุดของทศวรรษ ขณะที่ Sky Sports เปรียบเทียบ Quenda กับบูกาโยซากาเพราะทั้งคู่เป็นปีกเท้าซ้ายที่สามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ และมีความเข้าใจเกมแบบนักเตะที่ผ่านประสบการณ์มากกว่าอายุจริง ด้าน สปอร์ติ้งเอง สโมสรก็ออกแถลงชัดเจนว่า แม้จะมีข้อตกลงกับเชลซีแล้ว แต่ Quenda จะยังอยู่กับทีมต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เพื่อให้เขาเติบโตเต็มที่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ก่อนจะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอังกฤษ ในมุมของอนาคตการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกถือเป็นก้าวสำคัญของดาวรุ่งจากโปรตุเกสเสมอ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จได้สำหรับ Quenda สิ่งที่เขาต้องพัฒนาเพิ่มเติมคือเทคการยืนตำแหน่งในเกมรับ defensive positioning เทคความแข็งแกร่งของร่างกาย physicality เทคและจังหวะสุดท้ายในพื้นที่สุดท้าย finishing decision ถ้าเขาทำได้ เขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดของรุ่น และอาจจะก้าวขึ้นไปถึงระดับ World Class ได้ภายในไม่กี่ปี และแน่นอนค่ะ การย้ายไปเชลซีในปี สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสีเสื้อ แต่มันคือบททดสอบครั้งใหญ่ของชีวิตเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีที่ชื่อว่า Geovany Quenda ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรามักได้ยินชื่อของดาวรุ่งมากมาย ที่ถูกยกให้เป็นว่าที่ซูเปอร์สตาร์แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักษาเส้นทางนั้นไว้ได้สำหรับ Geovany Quenda สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากดาวรุ่งทั่วไป ไม่ใช่เพียงทักษะหรือสถิติในสนาม แต่คือทัศนคติและความนิ่งที่หาได้ยาก ในนักเตะอายุเท่านี้ค่ะคำกล่าวจากโค้ช Ruben Amorim ผู้จัดการทีมของสปอร์ติ้งเคยพูดถึงเขาไว้ว่า เขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่น และมีวุฒิภาวะเกินวัย เขาเข้าใจเกมเหมือนผู้ใหญ่ และไม่เคยกลัวการเผชิญหน้ากับความท้าทาย นี่คือคำพูดจากโค้ชที่ให้โอกาสกับดาวรุ่ง เพียงไม่กี่คนในแต่ละปี แต่สำหรับ Quenda Amorim กลับเลือกที่จะผลักดันเขาขึ้นสู่ ทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี Roberto Martinez กุนซือทีมชาติโปรตุเกส ก็เคยเอ่ยถึงเขาเช่นกันว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง มีคุณภาพในเกมหนึ่งต่อหนึ่งและมีบุคลิกของผู้ชนะ คำชื่นชมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะมาจากคนที่อยู่ในระดับสูงสุดของวงการฟุตบอล เสียงจากแฟนบอล และสื่อแฟนบอลสปอร์ติ้ง หลายคนมองว่า Quenda คือ จิตวิญญาณใหม่ของอะคาเดมี่ที่สานต่อความภาคภูมิใจจากรุ่นของคริสเตียโน โรนัลโด และนานี่ ขณะที่สื่อในอังกฤษถึงขั้นยกให้เขาเป็นหนึ่งใน Top หกสิบ Best Young Talents Born in สองพันเจ็ด โดย The Guardian เมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ มุมมองสรุปของนักวิเคราะห์ Geovany Quenda ไม่ได้มีความพิเศษเฉพาะทักษะในสนาม แต่เขายังมีความเข้าใจในบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน เขาไม่ใช่แค่ปีกขวาที่คอยเปิดบอล แต่เป็นนักเตะที่สามารถปรับจังหวะเกม เปลี่ยนสปีด และสร้างโอกาสได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุด เขามีความถ่อมตัวที่โค้ชทุกคน พูดตรงกันว่าเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในยุคนี้ บทสรุปจากเด็กชายตัวเล็กๆ ในเมือง บิเซา ที่เริ่มต้นจากสนามหญ้าเล็กๆ ในโปรตุเกส จนวันนี้ได้กลายเป็นดาวรุ่งที่ทั่วทั้งยุโรปจับตามอง เขาเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างคริสเตียโน โรนัลโด แต่ไม่ใช่เพื่อจะเป็นคนต่อไปของโรนัลโด เพราะ Geovany Quenda กำลังสร้างเส้นทางของเขาเอง และถ้าเขายังเดินต่อด้วยความมุ่งมั่นแบบนี้ อีกไม่นาน ชื่อของเขาอาจจะถูกพูดถึงบนเวทีใหญ่ระดับโลก ในฐานะหนึ่ง ในสุดยอดนักเตะยุคใหม่ของโปรตุเกสก็เป็นได้ค่ะ ก่อนที่เราจะจบคลิปในวันนี้ ขอฝากให้ทุกคนลองคิดตามกันสักนิดค่ะ ถ้าคุณเป็นแฟนฟุตบอล และได้เห็นเด็กอายุเพียง สิบแปด ปี ที่มีทั้งความเร็วทักษะ ความเข้าใจเกม และหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณคิดว่าอนาคตของเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับ Geovany Quenda ปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิต การย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมใหญ่อย่างเชลซี จะเป็นบททดสอบสำคัญที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขา เขาจะกลายเป็นดาวรุ่งที่พัฒนาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้หรือไม่ หรือจะเป็นอีกหนึ่งชื่อที่หายไปในกระแสของโลกฟุตบอลยุคใหม่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาเพียงคนเดียวค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ Geovany Quenda ได้พิสูจน์แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความพยายามในทุกวัน และสำหรับแฟนบอลอย่างเรา สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การได้เห็นเขาเติบโต จากเด็กชายตัวเล็กๆ ในบิสเซาสู่เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลโลก ตอนนี้อยากชวนทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยค่ะ คุณคิดว่าเควนด้าจะสามารถประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้ไหม และเขามีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็น The Next Ronaldo ของโปรตุเกสหรือเปล่า พิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปวิเคราะห์ดาวรุ่ง จากช่องราชาฟุตบอลของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของดาวรุ่งคนต่อไป ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักฟุตบอลมากกว่าเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่องราชาฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลเด็ดๆ และข่าวบอลฮอตๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ